ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพาสานอีกเอกลักษณ์อันดับสี่ของไทยอยู่ในเมืองปากน้ำโพต้นเจ้าพระยานครสวรรค์นะ <laughs> จะบอกให้
ไม่มีเมืองใดจะดีกว่าเมืองนี้อีกแล้ว
นครสวรรค์
นครสวรรค์
เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ
ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่วันกี่ปีอยู่แล้ว
มีความสุข
เป็นความคิดและนโยบายของเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่จัดสร้างอาคารพาสานขึ้นมาที่ปากน้ำโพบริเวณการบรรจบกันของแม่น้ำปิงวังยมน่านและเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นที่ผสมประสานทั้งวัฒนธรรมและก็พี่น้องประชาชน
ครับ
ที่มาร่วมกันในการบุกเบิกนครสวรรค์ครับ
กี่ปีแล้วครับที่ที่เกิดตรงนี้ขึ้นมาพาสาน
สิบปีมาแล้ว
เมื่อกว่าสิบปีมาแล้วบัดนี้อาคารดังกล่าวโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอยู่กลางแม่น้ำมีผู้คนแห่แหนเข้ามาชมถ่ายรูปสื่อสารออกไปทั่วไทยทั่วโลกไม่เว้นแต่ละวัน
เมื่อก่อนนครสวรรค์เป็นเมืองผ่านอย่างเดียว พอมีสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดขึ้นทำให้คนแวะมาเที่ยวค้างแรมค้างหนึ่งคืนก็ยังดีนะคะที่นครสวรรค์ค่ะ
เนาะ
เราก็โอเคภูมิใจมากเลยค่ะ
พาสานคือเกลียวการบรรจบผสมผสานของสายน้ำสี่แควจากภาคเหนือมาพบมาโผล่มาเจอมารวมกันอยู่บริเวณนี้อีกทั้งสายน้ำตรงนี้เป็นสายน้ำแห่งชีวิตของพี่น้องหลายเชื้อชาติศาสนามารวมตัวกันทำมาหากินอยู่ปากแม่น้ำสี่แควนี้
ทุกคนก็ให้เราเนี่ยติดอันดับสี่ของประเทศเลยค่ะ
ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ เป็น unseen ติดอันดับสี่ของประเทศนะคะ
ท่านนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์สร้างให้กับคนนครสวรรค์อย่างแท้จริงเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่เป็น unseen จริงๆ
และความทุกข์ไปไหน
เอาทิ้งแม่น้ำไป
ทิ้งแม่น้ำ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเกลียวน้ำมารวมตัวกันตรงนี้ผู้คนหลากเชื้อชาติมาทำมาหากินที่นี่จึงเกิดพาสานขึ้นขอรับ
พวกเรายืนอยู่ณจุดต้นกำเนิดสายน้ำสำคัญสี่สายภูมิใจไหมครับภูมิใจครับ <laughs> ขอให้พี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์จงเจริญ
นครดีน้องพี่นครสวรรค์ สี่แควเชิดชันบรรจบกันเป็นปากน้ำโพ ผู้คนแข่งขัน ขยันสร้างเมืองจริงโอเด่นล้ำใหญ่โตคือปากน้ำโพต้นเจ้าพระยา ข่าวดีๆกับพี่คำรณสักครั้งหากท่านได้ไปเยี่ยมยนแล้วจักรักเมืองปากน้ำโพณพาสานนครสวรรค์เมืองนี้นะ <laughs> จะบอกให้สี่แควเชิดชันบรรจบกันเป็นปากน้ำโพ ผู้คนแข่งขัน ขยันสร้าง